ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะวันนี้นะครับเป็นเจ้านี่เลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นลูกบิดนะครับผมนะลูกบิดแบบชุดนะครับผมนะของ Rizo นะครับผมนะเป็นลูกบิดแบบน็อตตัวเดียวนะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบโลหะหนานะครับ อย่างดีเลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นชุดแผง6ตัวแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับก็เขาจะมีพวกแหวนพวกน็อตอุปกรณ์อะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้เลยง่าย ๆนะครับผมนะนี่เลยก็จะเป็นลูกบิดสำหรับกีตาร์โปร่งนะครับผมนะแบบ2ทางนะครับผมนะ นี่เลยนะผมนะก็เจ้าลูกบิดนะครับ Rizo ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ราคาชุดละ550 บาทนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะผมนะลูกบิดกีตาร์โปร่งนะครับผมนะแบบชุดแบบนี้นะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านเราได้นะครับผมนะหรือลูกค้าท่านใดนะครับอยากเปลี่ยนลูกบิดนะครับผมนะแล้วแบบว่าเปลี่ยนไม่เป็นนะครับผมนะสามารถนำกีตาร์มาให้ทางร้านเปลี่ยนให้ได้เหมือนกันนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ลูกบิดกีตาร์โปร่ง2ทางของ Rizo ด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม